แก้วละ300นะคะ290นะคะ
ใช่
คือเวอร์มากเวอร์แบบเวอร์ที่สุดแล้ว
มากราสเบอร์รี่คือหอมมาก
คือ afternoon tea คือราคาเหมือนไปกินข้าวอ่ะเธอ
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเองจี้และ
สวัสดีค่ะ อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
โรงแรม ParkHyattBangkok
อยู่กันที่โรงแรม ParkHyattBangkok นะคะ
ค่ะ
ที่หลายคนชอบมาถ่ายรูปลงเยอะๆ ที่มันจะเป็นทางเดินสวยๆนะคะและที่เนี่ยเขาเด่นที่เรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
afternoon tea
ใช่
แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไป season เปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม seasonal แต่ตอนนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเขาเป็น afternoon tea ที่แบบมี lobster
ใช่
มี lamb มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยหัวละเท่าไหร่
ใช่
3,000 กว่าบาทแล้วมากิ่นเซตหนึ่ง3,000
ใช
กว่าบาทนะคะ ถ้าใครอยากรู้ 3,000 กว่าบาทบวกๆ afternoon tea มันจะหน้าตาเป็นยังไง คุ้มไหม แล้วก็อลังการแค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
เราไปดูเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะเรามาถึงกันที่นั่งกันที่โต๊ะแล้วเนาะเขาก็จะให้เราสั่ง
ใช่ใช่
drink ก่อนคือวันนี้เรามากันเนี่ยปกติเนี่ยราคามันก็จะเปลี่ยนไปตาม seasonal ใช่ไหมแต่ช่วงนี้ราคาคือจัดว่าแรง
ใช่ใช่ ที่สุดอะ
ที่สุดคือ afternoon tea คือราคาเหมือนไปกินข้าวอ่ะเธอ
<chuckles> ใช่
แล้วก็แต่ราคานี้นะคะสำหรับใครก็คือเราสามารถมากันได้2คนก็คือ drink เนี่ยเครื่องดื่มเนี่ยก็มีอยู่2อย่างซึ่งเขาจะมีเมนูแบบนี้ให้เราเลยเป็นแบบนี้
ใช่ อย่างนี้อย่างนี้ให้อย่างนี้
นี่นะคะเป็นเมนูเล่มแบบนี้นะเขียนว่า The Living Room นะคะแล้วในเมนูเนี่ยเขาก็จะสามารถให้เราเลือกเครื่องดื่มได้ตั้งชาแล้วก็กาแฟเนี่ยวันนี้ที่เรามากินเนี่ยมันจะเป็นเซตที่ชื่อว่าอะไรนะ Japanese
ใช่ค่ะ Japanese Nara
Nara Prefecture Strawberry Afternoon Tea คือเวอร์มากนะคะอลังการสุด
prefecture Strawberry ใช่ค่ะ ชื่อก็เวอร์วังแล้ว <chuckles>
แล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยก็จะเลือกได้ตั้งแต่มีชา มีกาแฟ แล้วก็มีช็อกโกแลตเธอ
ใช่
ซึ่งความพิเศษเนี่ยเราก็สั่งชาไปแล้วหนึ่งที่แต่เพิ่งไปสะดุดใจกับช็อกโกแลตของที่นี่ เพราะช็อกโกแลตของที่นี่เขาใช้ยี่ห้อ
ใช่ เวอร์โฮนา
เวอร์โฮนา
ดีที่สุดในโลกเขาบอก
เป็นช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในโลก คือโอ้โหแค่เห็นแล้วก็
ใช่ค่ะ ต้องชิมต้องชิม <chuckles>
ต้องสั่งซะหน่อยแหละ เราก็เลยสั่งมาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ช็อกโกแลตก็มาถึงโต๊ะเราแล้วนี่สั่งเป็นช็อกโกแลตเย็นนะ
ใช่
จริงๆก็ควรสั่งร้อนแหละ แต่ว่าอากาศช่วงนี้ร้อนมากนะ ขอกินเย็นละกันนะแอบมาชิมกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ เติมน้ำเชื่อมไหมหรือชิมก่อนแบบไม่เติม
แอบชิมแบบไม่เติมก่อนแน่ว่าช็อกโกแลตที่แบบดีที่สุดในโลก
อ่ะโอเคได้ จะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงนะคะ
มันน่าจะเข้มข้นนะอีจริงว่า
นั่นน่ะสิ
มันเข้มข้นแน่เลยอะเป็นไงขมไหม
โอ้โห มันไม่ได้ขมแบบขมแบบขมอ่ะ มันก็คือความขมนะ ขมหอมหอม
อืม
แต่มันหอมนะ แต่ว่ามันแบบว่า
ใช่ใช่เขาบอกมันเป็นช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในโลกเวอร์โฮน่านี่คือเป็นช็อกโกแลตที่ดีมาก
แต่ก็ขอแอบบอกนิดนึง คือเหงื่อมันออกเยอะแล้ว เพราะว่าเราอะมาสักพักแล้วช็อกโกแลตวางมาสักพักแล้ว
ใช่ใช่
มันใจว่ารสชาติอะยังไม่จางเลยนะ
เข้มข้นใช่ไหม
แสดงว่าถ้าเกิดกินช็อกโกแลตร้อนนะ คือเหมือนเอาช็อกโกแลตดำบาร์มาละลายน้ำแน่เลยอะ แต่อร่อยแต่อร่อยนะคะ
ใส่น้ำเชื่อมหน่อยไหมอะเอานิดนึงไหมเพื่อมัน
เพิ่มรสชาติ
คือที่จริงว่ามันต้องมีนิดนึงไหมเพื่อแบบให้มันดูกลมกล่อมไง
เขาบอกนิดนึง
เออใช่
เจ๊ชิมไหม
ไม่เป็นไรเอาเลยเพราะว่าวันนี้เจ๊เจ๊กินชา นี่เป็นชานะ
เฮ้ยอร่อยใส่น้ำเชื่อมแบบ
อร่อยเลยใช่ไหมอร่อยเลยใช่ไหมอร่อยเลย วันนี้ชานี่คือแองจี้สั่งให้นะชาอะไรอันเนี้ย
ช็อกโกแลตออกปาก <laughs> เป็นชา
อิมพีเรียมปะ
Wedding Imperial นะคะบอกว่าเป็นชากลิ่นแบบแนว
อืมใช่ใช่
fruity fruity นิดนึง
หอมมาก คือกินแล้วแบบจมูกขึ้นเลยหอมหอม
fruity ขึ้นจมูกใช่ไหมช็อกโกแลตเนี้ยก็กินแล้วก็ขึ้นจมูกกันนะคะ
ใช่ อร่อยใช่ไหมอืมใช่
เพราะก็สงสัยอยู่แล้วแหละว่าปกติอะเวลามาพวกเนี้ยชามันน่าจะแพงที่สุดเพราะว่าชาเขาต้องเติม
ใช่ใช่
น้ำได้แต่นี่คือช็อกโกแลตแพงไปเลยค่ะอีนี่แก้วละ300นะคะ290นะคะ
แพงสุด <laughs> ใช่ใช่
คือกินให้หมดนะคะ
บวกบวก
น้ำแข็งน้ำแข็งก็คือกินให้หมดเนาะอย่าเหลือนะคะ
แต่ตอนแรกเริ่มตอนแรกอะเขาจะมีผ้าเช็ดมือให้ก่อนเออเราก็ต้องเช็ดมือก่อนไหมอย่างเงี้ยเช็ดมือก่อนนะคะก็นี่ก็คือเนี่ยเช็ดมือสักนิดนี่ค่ะ
มาเช็ดมือกันนิดนึงนะคะอ้าวแล้วผ้าเช็ดมือเราไปไหน ทิ่มตา <laughs> ผ้าเช็ดมือกระโดดเข้าตาแล้วนะคะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วอะไม่ไหว
สมองไม่ไหวแล้วนะคะมา
อันนี้ก็คือเนี่ย
เช็ดมือนิดนึงเป็นธรรมเนียม
เช็ดมือก่อน เฮ้ยชอบอะกลิ่นเขาเป็นแบบกลิ่นผู้ดีมากเลยเธอดูสิ
แล้วคือ ใช่แล้วคือ AfternoonTea ของเรานะก็มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ insert รูปให้ดูอยากจะบอกว่า
อืมชอบอะ ใช่ค่ะ
AfternoonTea ที่เนี่ยคืองงมากถึงก็เป็นมื้ออาหาร AfternoonTea ที่ไหนสั่งเค้กตอนแรกเขาเอามาส่งอะงงตกใจว่าเค้กอะไรใหญ่ขนาดนี้ AfternoonTea <laughs> อย่างนี้เลยนะไม่ได้เวอร์นะใหญ่จริงๆอะแล้วก็มี Strawberries นะดูดีมากนะคะ
เราเริ่มจากอะไรก่อนดีอะ
อ่ะมาแล้วเราก็มีผ้านะคะ
ขอเริ่มจาก lobster ได้ไหม
เราเริ่มจาก Strawberries ก่อนดีกว่านะคะสักครู่
ขอเริ่ม lobster เลยได้ไหมอันแรก
เดี๋ยวจะหยิบให้ดูโอ้โห lobster เธอมันคือเต็มตัวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งตัวเลยนะสองฝั่ง
ขอกินก่อนเลยนะ
แล้วก็ด้านนี้นะคะเป็นปลา something แล้วก็ข้างบนเป็นคาเวียร์เธอ
ใช่ใช่
คือเวอร์มากเวอร์แบบเวอร์ที่สุดแล้วในชีวิตนี้ไม่เคยกินอะไรขนาดนี้มาก่อนแต่มันอาจจะไม่อร่อยก็ได้เราก็ต้องลองชิมดูก่อนใช่ปะ
ใช่ อ้าวต้องลองก่อนต้องลองแต่ว่าขอชิม lobster ก่อนเพราะถึงมันไม่อร่อยก็กิน lobster ข้างบนได้
<laughs> ใช่
<laughs> คนละชิ้นนะคะซึ่งชิ้นใหญ่มากคือกินแล้ว
มา ที่อร่อยมากมาเดี๋ยวเรามาหั่น
แป้งเขาเหมือนกับเขาจะทำให้มันกิวๆกรอบๆนิด
มันเหนียวเหนียวมันแน่นแป้งมันค่อนข้างแน่นหูเนื้อ
อืม เดี๋ยวลองชิมดูก่อนแต่ว่าจริงๆถ้ามันยังกรอบจริงๆว่ามันอร่อยเราอาจจะต้องรีบกินเวลามา
lobster คือแน่นมาก ดูดีมากโหชิม
lobster สดมาก
จริง
สดจริง อร่อยเลย
อร่อย
อร่อยมาก
เนื้อเด้งดึงๆเลยอ่ะ
ขอกินอีกคำนะไม่ได้แล้วอะวันเนี้ยคือถ่ายไม่ได้แล้วอะ
อร่อยมาก
คือมันอร่อยมากอะ อร่อยจริง
คือเขาเรียกว่าอะไรนะสู้ฟัน
อืม
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
มันเนื้อ lobster นะคะไม่มียุ่ยเลย สดมาก
แล้วขนมปังด้านล่าง
มันมีความกรอบๆหน่อยไหม
มันเหมือนสโคนอะคิดไปเองนะเนื้อมันคล้ายๆสโคนอะ
อืม แน่นๆนะเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆแต่เหมือนขนมปังเขาเหมือนไป
เนื้อมันจะแน่นๆนิดนึงนะคะ
grill หน่อยนึงไหมไป grill หน่อย
ใช่เหมือนแบบเอาไป grill นิดนึง
อร่อยอ่ะ
complete อยู่นะ
อืม คือซอสเขาเหมือนมายองเนส มันก็จะนัวๆอร่อยเลย
แล้วซอสเขาฮะ ขอโทษนะ เป็นมายองเนสที่ใส่ปูอยู่ข้างในค่ะ งงมาก
ก็คือแบบอันนี้คืออร่อย อันนี้จริงให้คะแนนแบบเต็มเลยนะชอบชอบ
โอเคเราควรไปอย่างอื่นไหมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินอย่างอื่นนะ
<chuckles>
อ่ะต่อไปจะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะของจริงๆจะอยู่ตรงนู้น
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยแอบดูซิ
เขาบอกมันเป็นปลาชนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ปลาชนิดหนึ่ง นี่ ตัวนี้ Smoke Haddock Herring Hole เนี่ยค่ะ ข้างบนเป็นคาเวียร์นะมันคือปลานะมันเป็นปลานะ
ข้างบนเป็นปลาแล้วก็ข้างบนเป็นไข่ปลาคาเวียร์นะคะแล้วก็
ใช่ใช่เดี๋ยวเราลองชิมกันดูเลย
กัดเลยแล้วกัน
อืม อร่อยหอมมาก เหมือนคล้ายๆแซลมอนรมควันเลย แต่ไม่ใช่แซลมอนนะ แต่อร่อยเลย ตัวนี้อร่อยเลยค่ะ
อืมอร่อย
มีความรู้สึกว่า ไม่แพ้กุ้งนะอันนี้ไม่แพ้นะ
อืมอร่อย
ใช้ได้ใช้ได้แล้วมันมีคาเวียร์ข้างบนอร่อยมาก
มีปลามันเหมือนมีปูอีกแล้วไหมหรือว่านี่คือเนื้อปลา
เป็นเนื้อปลาค่ะ
คาเวียร์ข้างบนคือดีมาก
อืม อร่อยเลย
อ๋ออร่อย
อืม AfternoonTea ที่นี่มานะต้องรีบกินเพราะว่าอะไรปะขนมปังอ่ะ มันจะเหนียว
อืมว่าเหมือนเขาแบบทำร้อนๆแล้วมาถึงต้องรอนะประมาณ15
อืม
นาที
ใช่ใช่เขาต้องแบบเหมือนไป warm อ่ะ
อืม อ๋อแล้วข้างในมันจะ มีหอมใหญ่หอมแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมอร่อย
อร่อยเลย
อร่อยมากเธอรีบมากินนะเดี๋ยวมันหมดก่อน
เดี๋ยวหมด seasoning ไม่ได้กินแบบนี้นะ
อืม
บอกเลย ตัวต่อไปตัวไหนดี
มาต่อไปเป็น Green Pea
ตัวนี้ไหมเอา green pea คือตัวนี้
สตักชกาล่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อืม
อันนี้เป็น
น่าจะเป็นเหมือนแบบ
ถั่ว ถั่วลันเตา หน้าตาแบบ
มันสวยนะ
งงๆนิดนึงแต่สวยนะแล้วก็มีดอกไม้ดอกไม้นี่กินได้น่าจะกินได้เนาะ
อืม กินได้เขาบอกว่าดอกไม้กินได้หมดเมื่อกี้เขาบอกมาเดี๋ยวลองชิมก่อน
อ๋อเหรออาชิม
ตัวนี้สดชื่น สดชื่นเลย ตัวนี้สดชื่นเลยนะ
อืม
กินแล้วแบบเหมือนจะไม่อร่อย แต่สดชื่นเลยนะ
อืมอร่อย
สดชื่นนะมันหอม มันหอมค่ะตัวเนี้ย
มันมีความเหมือนเป็นของหวานนิดนึง
แล้วมันเบา
มาต่อกันที่ savory ตัวสุดท้ายที่เราทานนะคะ คือน่าจะเป็นตัวที่หนักที่สุดละก็คือเป็น lamb ค่ะทุกคน
ๆค่ะ
ซึ่ง นางไม่ได้มาเป็น lamb แบบเอิร์กแบบเล็กๆนะ มาเอิร์กอาร์กอยู่นะ
แต่มันใหญ่อย่างเนี้ย
เพราะว่าชิ้นยาวขนาดนี้ก็คือยาวอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ชิ้นหนาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างบนน่ะเหมือนเป็น ซอสอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ก็น่ารักดีนะกินยังไงอ่ะ
อาจจะต้องวางนิดนึงก่อนไหมกินยังไงคือไม่กล้าแกะเลยอะเพราะว่าอาจจะต้องแบบวางไหมเพราะว่า ถ้ากินพร้อมบิสกิตไปเลยเหรอเอาแบบนั้นเลยเหรอ เอาแบบนั้นเลยเหรอ
อืม อืม
อืม
กินได้เพราะมันเป็น lamb แบบอันนี้
เขาเรียกว่าเป็น lamb shank มันเหมือน lamb บด
ตอนแรกคิดว่าเป็น lamb แบบเป็นเนื้อๆเพราะไม่งั้นมันกัดไม่ลงแน่นอน
อืม ไม่ใช่ มันเป็น lamb แบบ lamb shank
อืม
มันเหมือนขาหมูอะค่ะ
อร่อยนะ
เปื่อยๆอะเนื้อเปื่อยๆแต่ว่ามี texture ของความกรอบมันก็เลยอร่อย
อืม
อือหือแปลกดีอะ
มันเข้ากันดีมาก <laughs> คือแบบมันดูน่าเกลียดไหมแต่ว่ามันแบบเนื้อมันนิ่มมากเธอเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ถ้าไม่มีแครกเกอร์จริงๆก็ไม่อร่อย
อืมอร่อย
อืม โชคดีนะที่ของหวานของคาวก็มีแค่4อย่าง
อืมหืม
อืม
ถ้ามี Strawberries มากกว่านี้นะรับรองอ้วกนะคะเพราะว่า
ตายตายแน่นอน
อร่อยอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะแปลกจัง
อร่อยนะอร่อยแต่รอบนี้อร่อยจริง
พูดตรงว่าเคยมากิน AfternoonTea ที่นี่แต่มันไม่ได้อร่อยทุกอย่าง
อืมไม่ประทับใจ
หรือว่าเราไปกินหลายๆที่อะมันก็จะมีแบบทุกอย่างอร่อยหมดยกเว้นอันนี้ไม่อร่อยอันเนี้ยตอนนี้นะตอนนี้
อืม อร่อยทุกอย่าง
Savory ยังเอาอยู่หมดนะคะนะ
อร่อยทุกอย่างเลย
เราจะต้อง turn ไปสายของหวานแล้วนะ
อืมอันนี้ไม่เอาเลยนะ
ต่อกันที่
สโคนนะคะ
สโคนนะคะก็สโคนของที่เนี่ย <laughs> ก็ให้มา4อันเถอะ ก็อันเดียวแบ่งกันกินแล้วกันเนาะกินไม่ไหวนะคะ
ใช่อันเดียวแบ่งจริง
แล้วก็ที่เนี่ยอยากจะบอกว่า cottage cream ที่เนี่ยอร่อยมาก
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
อันนั้นก็เป็นแยมราสเบอร์รี่ที่แบบคือครีมเขาแบบอย่างนี้เลยนะแน่นมาก
อร่อยมาก เขาบอกว่าเขา homemade นะเขาทำเอง
ใช่แล้วก็แยมราสเบอร์รี่อ่ะ
อืม
<laughs> กลัวไม่รู้ว่าเป็นราสเบอร์รี่นะเม็ดเม็ดมายังเป็นเม็ดอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
เป็นเม็ดๆอะ
ปกติเวลากินสโคนอะเนาะมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ ชอบแบบ ทานแต่ครีมอย่างเดียวบางคนก็ชอบทานแยมด้วยนะแต่แองจี้อะชอบกินแต่ครีมเดียวไม่ค่อยชอบกินแยมใช่ไม่ค่อยชอบ
ใช่ จริงเหรอ อีจริงชอบมากเวลากินกับแยมเพราะมันอร่อยมากนะคะมันจะมีความเปรี้ยวๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อืม
นี่เดี๋ยวกินไปพร้อมๆกัน อืม อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
อร่อย
คือ
เนื้อ
สโคนอะมันเหมือนเวลาเขากิน afternoon tea กันอะจริงๆแล้วอะมันต้องกินกับสโคนเนาะก็จะเป็นตัวแบบทุกที่ต้องมีสโคน
อืม อืม อืม
เนื้อเขาจะเป็นไงคะ
คือถ้าเกิดบางที่มันจะบางที่มันจะแข็ง
อืม
พอเราแบบกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะแบบกรอบๆอ่ะคือไม่อร่อยเลยเนื้อร่วน
อืม
แต่อันเนี้ยไม่ค่ะข้างนอกเขาจะแบบกรอบข้างในเขายังนุ่มอยู่
อืม
อืมก็เลยอร่อยมากอืม
อืม แต่แอบรู้สึกว่ามันแอบร่วนไปนิดนึงนะแบบว่ามันยังมีความแบบเป็นผงๆไปนิดนึงแต่ก็โอเคค่ะอร่อย
อืม อืม หรือว่าเขาอบมากไปไหมวันเนี้ย
มันอาจจะแห้งไปหน่อยปกติรอบที่แล้วที่เคยมาทานอ่ะมันจะนวลกว่านี้แล้วมันก็จะแบบรึบไปเลยเวลาตัดอันนี้มันยังมีความเป็นผงๆนิดนึงนะแต่ก็ยังอร่อยอยู่ค่ะ
อืมปกติมันจะไม่เป็นนะดีกว่านี้เนาะ อืม แต่ชอบแยมมากแยมอร่อยมากราสเบอร์รี่คือหอมมาก
อืม
หอมจริงๆไม่สามารถจะไปหาแยมกับ
อืม
cottage cream ที่ไหนที่ดีกว่านี้
อืม แต่ไม่ค่อยชอบกินแยมมันก็เลยแบบ
อืม
ให้กินครีมอย่างเดียวแล้วครีมที่นี่อร่อยนะคะ
อืม อร่อยอร่อย
อืม
ต่อไปค่ะ
มาถึงที่ไฮไลท์ของเรา
ใช่
ก็เป็นไฮไลท์รองลงมาจากไอตัวเซต savory นะคะก็คือขนมหวาน
ขนมหวาน dessert ซึ่งแบบ
เธอฉันคิดไม่ออกเลยว่าเราจะกินกันยังไงหรอ
รู้สึก seasoning นี้เขาจะเน้น
ใหญ่มาก
Strawberries เขาบอกเมื่อกี้เขาบอกเรามี Strawberries
มันเป็นชื่อสตรอเบอรี่ไงแล้วเขาบอกว่ามันเป็น
ใช่
มี pink มี red pink แล้วก็ white
อืมเขามี
นะคะ
Strawberries แบบเป็นแดงใช่ไหม
แดงชมพูขาว
ใช่รวมกันเลยเนี่ย
แล้วแบบ เยอะมาก เอาอันไหนก่อนดีให้เลือก
เออเอาอันนี้ไหม
อันนี้เนาะมันหยิบออกมาก่อนนะคะ
อันนี้ใช่ใช่ ใช่
เริ่มต้นที่เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นเอแคลร์แล้วก็เจ้าตัวพัฟนะคะ
ใช่ ไม่กิน
ด้านในก็เป็น
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ครีมแบบนี้
อร่อยนะ
มันไม่ได้หวานมาก
อร่อย
แล้วมันก็มีความแบบ
เหมือนไม่อร่อยมันอร่อยอร่อยเลย อร่อยมาก
แล้วก็ ชอบยังเหลือแค่นี้ <laughs> ไม่อร่อย
แต่จริงๆตรงหัวเขาว่ามันเป็นช็อกโกแลตนะคะมันไม่ได้เป็นก้านนะกินได้หมด
ช็อกโกแลต กินได้ทั้งตัวเลย
อืม
อร่อย ไปต่อ
อันนี้อร่อยดีอ่ะ
ที่สองเอาตัวไหนดีคะ
เป็นทาร์ตไหมเป็นตัวทาร์ตตัวนี้ไหม
ตัวทาร์ตตัวนี้เนาะตัวทาร์ต
อ่ะตัวนี้เขาใช้ Strawberries ไว้เพราะว่ามันเป็นข้างบนเลย
white strawberry อันนี้อาจจะเป็นชื่อ
มันเป็นทาร์ต
Strawberries white white อะไรสักอย่างก็ได้นะ
ใช่ใช่แล้วก็มันก็คือจะเป็นทาร์ต
แอบดูสิ แล้วด้านบนอ่ะ เป็นทองที่ไม่ใช่ทอง เป็นสี copper เธอ เวอร์มากงงมาก
<laughs> คือมันเลิศนะคือมันเลิศนะคือมันเลิศ
ขออนุญาตหั่นนะ
ได้เลย
ชัว
มันเหมือนมันเป็นคล้ายๆทองคำเปลวแต่ว่ามันเป็นสีแบบ
สี copper
ชมพูอ่ะมีสีแบบเออชมพูชมพูนิดนึงแปลกดีอ่ะเก๋ๆเออ rose gold ใช่ใช่
สีแบบ rose gold เดี๋ยวนี้ อะไรก็ต้อง rose gold นะคะ
สวยค่ะ อืมอร่อย อร่อยเลยอร่อยมากตัวเนี้ย มันเป็นทาร์ตแบบ
ยกให้เป็นทาร์ตในดวงใจเลย
อร่อยเวอร์วัง
อร่อยมากอันนี้อร่อย
อืมอร่อยจริงอืมมันหอมจริงอ่ะ หอมมาก จะบอกว่า Strawberries สีขาวอะค่ะกลิ่นมันจะหอมกว่า Strawberries สีแดง
มันไม่หนักอะคือมันเป็นทาร์ตแต่มันไม่ได้แบบ หนักหนักหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอบกินน้ำหน่อย
อร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยมากค่ะ
นี่ข้างบนเป็น Strawberries อุ้ยขอโทษค่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนเป็น layer นะอืมเป็น layer
น่ารักมาก layer เลย
อันเนี้ยมันจะบอกว่าดีมันเหมือนมันเป็นเนื้อสามชั้นนะคะข้างล่างมันเหมือนคล้ายๆจะเป็นเหมือน sponge cake แล้วก็มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆครีมชีสเป็นมู
ตรงกลางมันเป็นมูสอุ้ยขอโทษจริง
เนี่ย
สใช่แล้วข้างบนมันก็เหมือนเป็นเยลลี่
เบามากแล้วก็มีความหอมจาก Strawberries มาก
แต่ไม่ได้ว้าวอะเฉยๆอันนี้
เบาไหม อืม มันจะคาปูริโกะเหมือนคาปูริโกะรส Strawberries เลย
อ๋อที่มันเป็นโคน
ใช่ใช่ใช่เป็นโคนแต่ว่าคาปูริโกะมันจะอร่อยกว่านิดนึงเพราะมันมีกรอบๆอ่ะ
อันนี้มันไม่กรอบนะก็
เฮ้ยกรอบ
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอ้โหอันนี้คืออันเดียวที่ดำอันอื่นสีชมพู
อืม แต่เขามีความชมพูตรงกลางนิดนึง
อ๋อแต่มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างในมาลองกัน
อืม
ชอบอะไรแบบนี้เวลาที่แบบผ่าลงไปแล้วลุ้นว่าข้างในมันหน้าตาเป็นยังไง
นี่ค่ะ ยังไม่โดนเท่าไหร่
ปกติ
อืมอืมยังไม่โดนเท่าไหร่
ไม่ได้ไม่อร่อยนะแต่ว่าไม่ได้แบบว้าวอร่อยมากอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เลย ไม่เฉย
มีความรู้สึกว่าของคาวอร่อยกว่า
ๆแต่ว่าขนมสองอันแรกอร่อยนะคะ และอันสุดท้าย <laughs> ไม่อยากเอาออกมากินเลย <laughs> อยากเก็บกลับบ้าน <laughs> ก็คือ ติ๊งนอง ใหญ่มาก
เหมือนเขามีไว้ให้เรากลับบ้านนะตัวนี้เพราะมันผูกโบด้วยอ่ะ
เอากลับบ้านไหม
<chuckles>
งงมากนะ แล้วก็อันนี้ข้างนอกเป็น Lady Finger เนาะ
อืม
ที่เขาเอาไว้ชอบทำทีรามิสุนะคะแล้วตรงกลางเนี่ย
อืม
ถ้าสังเกต in detail คือจะมี Strawberries 3สี คือเป็น red pink and white นะคะ white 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 นะคะ เราก็คงต้องแงะออกมาชิมแหละคุณจินเนาะ
ได้ได้สามนี้นะคะ
พังพินาศไปหมด ไส้เขาอร่อย สตรอเบอรี่อร่อยมาก
อืม อืม
แต่ Lady Finger หวานไปหน่อยแต่ปกติ Lady Finger เขาจะเอาไปใช้ทำทีรามิสุ
อืมหวานอ่ะ อืม
ไปคู่กับกาแฟอะไรที่มันดูขมๆนะ อันนี้มัน หวานไปนิดนึงนะคะ
หวานหวานไปไม่
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการมารับประทานนะคะ AfternoonTea ที่แบบเป็นมื้อนะคะ
<chuckles>
ของ ParkHyatt นะ ช่วงนี้ไม่แน่ใจอยู่ถึงเมื่อไหร่คะ
ใช่ใช่ค่ะอยู่ถึงเมื่อไหร่แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถามน้องเขาว่าอยู่ถึงเมื่อไหร่แต่ว่าช่วงเนี้ยมาได้เลยน่าจะเดือนสองเดือนนี้ยังอยู่เขาบอกอืม
แต่ว่าก็น่าจะใกล้ๆนี้นะก็รีบมา แล้วช่วงนี้นะคะเป็นมาได้เลยนะคะที่ ParkHyatt นะคะ ห้อง The Living Room นะคะชั้น
ชั้นเก้า
9 นะคะ
อืม
ก็กดลิฟต์ขึ้นมาได้เลย แต่ว่าลิฟต์มันจะให้ขึ้นไปชั้นล็อบบี้ แล้วเราต้องเดินออกมานิดนึงนะคะ ชั้น 9 มันกดเลยไม่ได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเซต Japanese Nara prefecture Strawberries Afternoon Tea นะคะทุกคน
แต่แอบบอกเขาว่าต้องจองล่วงหน้านะอืม
ใช่ต้องมีการจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าไอ้เซตเนี้ยใช้เวลาในการทำนาน แล้วก็มาถึงแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรอ
ใช่
คือถ้าเกิดเธอมาแล้วเธอรีบ เธอไม่ต้องมาวันนี้ เธอมาวันที่เธอแบบว่า อ๋อ ฉันอยากจะมาแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจ ใช้เวลา
ใช่ใช่
สบายๆนะคะ เพราะว่าอาหารเยอะ เมนูเยอะ กินไป แต่ถ้าเกิดยิ่งกินไปคุยไปนี่คือคุยได้เป็นหลายชั่วโมงเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ราคาทั้งสิ้นเนี่ยมันอยู่ที่
อืม
3,000 บวก
บวกบวกอืม
ก็น่าจะตีสัก 3,500 ได้ไหม
ได้ประมาณ3,500 3,600 อ่ะอืมอืม
3,500 3,600 นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากแบบว่า
เป็น AfternoonTea ที่แพงที่สุดเลยแพงที่สุดจริงๆ
โดน ยังไม่เคยเจอ AfternoonTea ที่แพงขนาดนี้มาก่อนนะอันนี้คือครั้งแรกเลยที่แบบแพงมากพี่สาวแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่า
ใช่แพงมาก่อน แต่คุ้มค่านะ เออคุ้มมาก
lobster อ่ะคือตัวหนึ่งแล้ว
ใช่
มีแลมอีก ลืมบอกไปนะว่าสำหรับใครที่ อยากจะทานคาเวียร์แบบจุกๆเขามี
อืม
Siberian Sturgeon Caviar 7 ปีมาขายด้วยสำหรับคนที่ extra topping นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น extra topping
10 กรัม
10 กรัม
1,680 บาทบวกๆนะคะ
80 บาทบวกบวกอืม
ก็ 2,000 กว่าบาทนะคะสำหรับใครอยากลองแต่ถามว่านี่ก็ไม่ได้ love คาเวียร์ขนาดนั้นด้วย
ไม่ไหวแล้ว <chuckles>
แล้วก็อิ่มมากแล้วนะคะ ก็แล้วก็ถ้าเกิดอาหารเหลือก็ห่อกลับบ้านเนาะก็แล้วแต่นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะแองจี้และ
อืมจ้ะ อีจริงค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ จาก ParkHyatt นะคะ Afternoon ในดวงใจในรอบนี้ ขอยกให้เป็น
ใช่
afternoon ในดวงจิตดวงใจในช่วงนี้เลยนะคะ ก็ถูกอกถูกใจกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันใครสนใจก็รีบมาจองได้เลยนะคะ ก็อยากให้เราไปที่ไหนกันอีก รอบหน้าเราจะไป afternoon tea ที่อื่นไหม หรือว่าจะไปโรงแรม หรือว่าจะไปต่างประเทศนะคะ
ใช่
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้แองจี้และเจก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ
ค่ะ
ไปแล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ